ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ โหราศาสตร์ สาม ระบบ พลัส ในตอนนี้เราจะคุยถึงความสำคัญของคำศัพท์โหราศาสตร์นะคะ สำหรับผู้ที่เริ่มเข้ามาศึกษาโหราศาสตร์ใหม่ๆ เราจะได้ยินคำศัพท์แปลกๆที่เราไม่คุ้นชินกับคำศัพท์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ หรือบางคนก็อาจจะเคยได้ยินมาแล้วจากคำพยากรณ์ตามสื่อต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าดวงชะตาคำว่าลัคนา คำว่าราศี อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งเป็นศัพท์พื้นๆทั่วๆไปที่เราจะพอได้ยินได้ฟัง แต่ถ้าเมื่อเราเริ่มศึกษาลงมาลึกๆแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันยังมีคำศัพท์อะไรอีกหลายๆอย่างที่เราจะนำมาใช้ประโยชน์สำหรับการเรียนโหราศาสตร์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ผู้ที่เรียนโหราศาสตร์ไทย ก็อาจจะได้ยินคำว่าเกษตร ราชาโชค อุจจาวิลาส มหาจักร อย่างนี้เป็นต้นนะคะ สำหรับโหราศาสตร์สากลเราก็อาจจะได้ยินคำว่าเอ่อทรงกลมฟ้า อย่างเงี้ยเป็นต้น คนเรียนโหราศาสตร์ยูเรเนียนก็อาจจะได้ยินคำว่าดาวทิพย์ ทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นคำศัพท์ใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ในแขนงต่างๆนะคะ ดังจะเห็นได้ว่าตำราโหราศาสตร์ โดยเฉพาะตำราโหราศาสตร์ไทย มีคำศัพท์ยากๆอยู่หลายหลายคำนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในหนังสือคัมภีร์สุริยาตของท่านอาจารย์ทองเจืออ่างแก้ว เปิดมาเริ่มมีการเรียนก็จะเห็นคำขึ้นต้นเลยว่าสิทธิกาลิยะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนดิฉันเรียนโหราศาสตร์ในส่วนภาคคำนวณนะคะ แล้วใช้หนังสือของอาจารย์ทองเจืออ่างแก้ว พอเจอคำนี้ก็แปลความหมายไม่ออกนะคะ จนท่านอาจารย์บุนนาค ทองเนียมก็ได้บอกว่าเป็นคำที่เหมือนคำบูชาครูเวลาที่ขึ้นต้นในการเขียนตำรับตำราทางด้านโหราศาสตร์ ซึ่งเราจะเห็นได้หลายๆในตำราที่เห็นคำคำนี้นะคะ นอกจากนั้นถ้าเราเริ่มมีการศึกษาโหราศาสตร์ในในตำราต่างประเทศ เราจะเห็นศัพท์มากมายเลยค่ะ ที่ใช้สำหรับ textbook ในการเรียนนะคะในส่วน textbook เนี่ยตำราที่เกี่ยวข้องกับคำศัพท์มีมากมายนะคะ ที่เป็นเขาเรียกว่า dictionary อย่างนี้เป็นต้นเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมีตัวอย่างแสดงให้ดูนะคะ คราวนี้เรามาทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าคำศัพท์ที่เราว่าเนี่ยคำศัพท์โหราศาสตร์เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องเหมือนศัพท์วิชาการหรือ technical term อย่างหนึ่งนะคะ ที่จะมีความหมายเฉพาะอย่างในแต่ละความหมายของโหราศาสตร์นั้นๆนะคะ สำหรับคำศัพท์ทางวิชาการหรือ academic vocabulary นะคะ เป็นคำศัพท์ความหมายในในที่นี้หมายถึงวาทกรรมทางวิชาการด้านการพูดและการเขียนโดยเฉพาะตำราทางวิชาการก็จะมีคำจำกัดความโดยเฉพาะสำหรับคำศัพท์ทางวิชาการทั้งนี้แตกต่างกันซึ่งขึ้นอยู่กับที่มาและบริบทของคำนะคะ ส่วนใหญ่จะปรากฏใน keyword นะคะ และการแสดงแนวคิดหรือมโนทัศน์ ซึ่งภาษาอังกฤษเขาจะใช้ว่า concept words นะคะ ในการศึกษาวิชาใดๆก็ตามองค์ความรู้ที่เกิดจากการเรียนรู้พัฒนาต่อเนื่องทำให้ เรามีการคิดค้นหรือว่าบัญญัติศัพท์ใหม่ขึ้นมานะคะ ผู้เรียนในแขนงต่างๆก็จำเป็นจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ คำศัพท์ที่เราเรียนของโหราศาสตร์อาจจะนำไปสู่ความรู้พื้นฐานของโหราศาสตร์ เราสามารถเรียนรู้โหราศาสตร์ได้จากคำศัพท์หรือตำราที่เกี่ยวข้องกับคำศัพท์ เราก็จะได้พื้นฐานความรู้โหราศาสตร์ไปด้วยนะคะ สำหรับคำศัพท์โหราศาสตร์นะคะ จะเป็นคำศัพท์เฉพาะทาง ซึ่งเป็นศัพท์เทคนิคหรือ technical term หมายถึงคำศัพท์ที่ใช้เฉพาะความรู้สาขาใดสาขาหนึ่งนะคะ เราจะรู้และเข้าใจกันเฉพาะกลุ่มคนที่ศึกษาในสาขาวิชานั้นๆนะคะ ตัวอย่างที่เราจะเห็นได้ชัดเจนในโหราศาสตร์ก็จะมีสัญลักษณ์ของดาวหรือว่ากิฟต์อย่างนี้นะคะ ก็จะหมายถึงสัญลักษณ์ที่เขียนขึ้นมาเพื่อใช้แทนราศีก็มีนะคะ ใช้แทนดาว ใช้แทนมุมสัมพันธ์ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้น เราจะเห็นได้ว่า คำศัพท์เกิดใหม่ในหลายหลายวงการหรือแวดวงเพียงแต่ว่าเมื่อเกิดคำศัพท์ใหม่แล้ว ผู้ที่บัญญัติก็จะมีหลักหรือมีเทคนิคในการบัญญัตินะคะ ดังเช่น ท่านทั้งหลายแล้วก็พวกเราที่ผ่านวิกฤตโควิดไวรัส สิบเก้า หรือไวรัสสายพันธุ์ใหม่ เราจะมีคำศัพท์มากมายเลยค่ะ ที่ถูกนำมาใช้ที่เรารู้จักกันเช่น คลัสเตอร์ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แปลว่ากลุ่มผู้ติดเชื้ออย่างนี้เป็นต้น หรือแม้แต่คำว่าโควิด สิบเก้า ใช้กันจนเป็นที่เข้าใจกันในวงกว้างนะคะ ดังนั้นเมื่อผู้ที่ศึกษาโหราศาสตร์ก็จำเป็นจะต้องเข้าใจศัพท์ของโหราศาสตร์นะคะ ทีนี้หนังสือตำราโหราศาสตร์ไทยที่ เป็นเรื่องของคำศัพท์ ส่วนใหญ่ก็จะแทรกอยู่ในหนังสือต่างๆนะคะ ดิฉันไม่ได้นำมาแสดงให้ดู แต่ว่าในตอนไหนที่เกี่ยวข้องกับคำศัพท์เหล่านั้น หรือว่าเรื่องราวที่เชื่อมโยง ดิฉันก็จะพยายามนำมาประกอบให้เห็นนะคะ สำหรับตอนนี้เราก็จะโชว์ให้เห็นถึงหนังสือตำราต่างประเทศนะคะ ที่ดิฉันใช้อ้างอิงในการเรียบเรียงตำราคำศัพท์โหราศาสตร์ก็เป็นคำศัพท์เล่มนี้นะคะ ก็คือ Astrology Book นะคะ จะเป็น Encyclopedia of Heavenly ที่เกี่ยวข้องกับคำศัพท์มากมายตรงนี้นะคะ ใช้เป็นอ้างอิงได้ดีเลย นอกจากนั้นก็ยังมี Astrology Dictionary เล่มนี้นะคะ นี่ก็เป็น Astrology Dictionary อีกเช่นกันนะคะ ทีนี้ที่ซื้อไว้หลายเล่มเนื่องจากว่าลักษณะของหนังสืออาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ทำให้ศัพท์คำศัพท์เดียวกันเราอาจจะได้เรียนรู้มุมมองต่างๆนะคะ หรือบางอย่างการทำคำศัพท์ของแต่ละเล่มก็จะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ขอให้มีเล่มหลักๆ อย่างเช่นเล่มนี้เอาไว้อ้างอิงก็อาจจะเพียงพอแล้วนะคะ นอกจากนี้ หนังสืออาจจะเป็นลักษณะคำศัพท์เล่มเล็กๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างหนังสือคำศัพท์อีกเช่นกัน ในหนังสือต่างประเทศบางทีเขาอาจจะไม่ได้ระบุเลยว่าจะเป็นหนังสือคำศัพท์ แต่การเรียนรู้คำศัพท์อาจจะสอดแทรกมาในลักษณะต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ ที่ หนังสือเล่มนี้เขาก็จะบอกว่าทำให้เราเข้าใจเรื่อง Star Sign แต่ในเนื้อหาข้างในอย่างนี้ค่ะ ก็จะมีความรู้ที่เป็นคำศัพท์ แล้วก็มีรูปภาพประกอบ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือกลุ่มเฉพาะอย่างที่เราสามารถเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆได้เช่นกันนะคะ อย่างหนังสือเล่มนี้ก็เช่นกันค่ะ เป็นหนังสือที่อธิบายคำศัพท์โหราศาสตร์อย่างนี้ค่ะ จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นมีแต่ตัวหนังสือ ก็สามารถใช้อ้างอิงได้นะคะ แต่ว่าในคำศัพท์เขาเขายังมีหัวเรื่องต่างๆ ที่มันเกี่ยวข้องเชื่อมโยง แล้วก็สามารถซื้อมาประกอบได้ เพราะเขาก็เรียง A to Z แบบนี้ค่ะ ทั้งหมดใน เอกสารหรือว่าตำราที่แสดงให้เห็นเมื่อกี้ ดิฉันก็ใช้เป็น หนังสืออ้างอิงในการจัดทำคำศัพท์เล่มนี้นะคะ ซึ่งคำศัพท์เล่มนี้ก็ค่อนข้างจะเพียงพอสำหรับผู้ที่สนใจโหราศาสตร์ในระดับพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์สากล โหราศาสตร์ยูเรเนียนนะคะ สำหรับผู้ที่เรียนโหราศาสตร์ไทยก็อาจจะใช้ไปอ่านประกอบได้ เพราะว่าโดยพื้นฐานของความรู้แล้วเนี่ยโหราศาสตร์ไทยก็ยังใช้บางอย่างร่วมกันกับโหราศาสตร์แขนงอื่นๆ เช่น ความหมายของคำว่าราศี ความหมายของธาตุ ธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุลม ธาตุน้ำ แบบนี้เราสามารถใช้ร่วมกันได้นะคะ ก็สามารถนำสิ่งนี้มาใช้เป็นอ้างอิงในการเรียนได้นะคะ ทั้งหมดก็จะเป็นความรู้และความสำคัญของการเรียนคำศัพท์นะคะ สำหรับผู้ที่สนใจติดตามโหราศาสตร์แขนงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์สากล โหราศาสตร์ยูเรเนียน ติดตาม YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มด อย่าลืม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ทางสำนักพิมพ์แล้วก็ทีมงานของเรากำลังจัดทำคลิปวิดีโอ แล้วก็จะโพสต์เผยแพร่ความรู้ไว้ให้เป็นสาธารณชน ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีค่ะ